สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจากช่อง hahel แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachEternalSoul เช่นเคยนะ แล้ววันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามา ประมาณ 2-3 อันที่เป็นหลักๆนะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงแรกเราจะเป็นการรีวิวกิจกรรมใหม่ ส่วนช่วงท้ายเราจะเป็นการรีวิวซาเอลอพอลโลร่างปลดดาบนะ ก็คือตัวระดับ UR นั่นเอง เดี๋ยวมาดูที่กิจกรรมแรกก่อนเลยนี่ ที่เราเห็นเอานี้ก่อนแล้วกัน ล็อกอิน 14 วันนี่ เราล็อกอิน 7 วันเราจะได้ตัวละครเนลระดับ SR 1 ตัวฟรีๆ ของก่อนหน้านี้ก็นี่ประมาณนี้เลย ต่อไปก็คือ 9 วันได้อีก 50 เศษ เอาไว้ทำน่าจะเป็น 4 ดาวนะ แล้วต่อไป 14 วันเราก็จะได้เป็นหน้ากากของเนล อย่างที่ผมเคยรีวิวเนลไปในตอนรีวิว เนลร่างปลดดาบร่าง UR ไปนะ ก็สามารถไปย้อนดูได้ อันนี้ก็คือกิจกรรมแรกล็อกอิน 14 วัน ต่อไปจะเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยน อันนี้ตัวละครใหม่ที่ให้แลกมาก็คือจะเป็นซาเอลอพอลโลร่าง SSR กับอันนี้มันชื่ออะไรนะจิรุจิ อันนี้ก็น่าจะเป็น SSR หรือ SR นี่เลยนะ อันนี้จำไม่ได้ ก็นี่ 2 ตัว อันที่ผมแนะนำให้แลกเลยก็ ที่จริงมันก็ควรมีทั้ง2อันนะ แต่ถ้าเอาดีที่สุดก็คือไซเอลอพอลโลนะ เอาไปลิงก์เพิ่มพลังโจมตีให้กับมายุริได้ แต่ว่าถ้าหมดกิจกรรม อันนี้ไปไซเอลอพอลโลน่าจะมีให้ เติมรายวันได้มา น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ ถ้า เราดูจาก pattern กิจกรรมก่อนๆนะ ก็จะเป็นแบบนั้น ส่วนจิรุจินี้ยังไม่รู้นะว่ามันจะมาให้อีกตอนไหนนะ ก็ดูเอาเองแล้วกันนะว่าเราควรแลกอะไร ส่วนของรางวัลอื่นๆก็เหมือนเดิมนะ เนี่ย ก็เลื่อนๆดูเอา ต่อไปกิจกรรมถัดไปจะเป็นกิจกรรมนี่ อันนี้เป็นกิจกรรมสำหรับสายเติมเงิน เติม มันประมาณ ถ้าเท่ากับอันที่ผมเติมวันหนึ่งมันประมาณ 450 มั้ง 450 บาทจะได้ 1,080 แต้มครบอันนี้นะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นเมื่อเราเติมครบ 7 วันนี่มันจะมีตามยอดอยู่ ก็จะได้เป็นแพ็คเลือกอาวุธ UR อันนี้ผมก็ว่าจะเอาอยู่ แต่ก็ เราค่อยไปอัดวันสุดท้าย วันนี้เราก็เติมไปธรรมดาธรรมดารายวันไปเรื่อยก่อน วันสุดท้ายเราค่อยไปอัด อันนี้ก็นี่กิจกรรม อันนี้ที่อันนึงที่แนะนำก็คือเป็นเขาเรียกอะไรนะ ได้เศษซันเงสึ50 ไม่ใช่ 50สิ มัน 7 วันเนาะ 70 เศษ 70 เศษ แล้วก็เราเติมครบ 3 4 5 เติมครบ มันน่าจะ 5 วันนะ เติมครบ 5 วันจะได้เป็นดาบซันเงสึอันนี้นี่ดีนะที่เรายังไม่ได้แลกไปอัพให้ซันเงสึเนาะ เราก็เลยเอาเรารอเอานี่แหละ เพราะผมรู้แล้วว่ากิจกรรมอันนี้มา แต่ว่าราคานี้มันค่อนข้าง แพงหน่อย มันต้องใช้แต้ม VIP 720 แต้มถึงจะได้ มันถึงจะนับให้เรานะ เรามาดูกัน 720 แต้ม แพ็คเติมเงินอันนี้ 720 แต้ม มันจะเป็นนี่ ก็คือ 150 150 ได้ 360 เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเติมวันละ 300 บาท เติมวันละ 300 บาท เราถึงจะได้เป็น มันถึงจะนับอันนี้ให้เรานะ นี่ ก็ต้องดูเอานะ มันไม่ใช่ มันไม่ได้เติม วันละ100 150หรือเท่าไหร่เนี่ยของเหมือนกิจกรรมก่อนๆเพราะอันนี้มันเป็นตัวระดับ UR เนาะมันเลยราคามันจะขึ้นมานิดนึงนะอันนี้ก็ถ้าใครจะเอาก็ลงทุนนิดนึงส่วนตัวผมก็เราเอาเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับไอ้พวกอันนี้นะก็เลยจัดอยู่แล้วต่อไปเป็นกิจกรรมอันนี้อัญเชิญเซนไกมงนี่ อันนี้ก็ งั้นๆนะ มันก็มาบ่อยอยู่แล้วอันนี้ก็ใครจะเอาก็เอาใครไม่เอาก็แล้วแต่นะแต่แนะนำก็คือนี่ให้ได้ระดับอันนี้ก็พอ นี่ เอานี้5อันฟรีๆแค่นั้นพอต่อไปอันนี้เป็นวิธีการหาเหรียญ arena นี่ไอเหรียญที่เอาไว้แลก อันนี้เหรียญที่เอาไว้แลกอันนี้เราจะต้องตี arena วันละ10ครั้งนี่ มันจะมีให้ถึง10ครั้งนี่10ครั้งเราก็จะได้ทั้งหมด2 4 6 8 10 12 14 16 17 18 19 20เราจะได้วันละ20เหรียญนั่นเอง7วันก็140เหรียญถ้าสำหรับใครที่ไม่เติม7วัน140เหรียญเราก็จะแลกได้แค่ตัวเดียวแต่ถ้าสำหรับใครที่เป็นสายเติมอยู่แล้วก็มันก็แลกได้อยู่2อันอยู่แล้วเนาะแล้วแต่เพื่อนๆเลยแล้วกันส่วนตัวผมก็นั่นแหละเราแลก2อันอยู่แล้วอันนี้จะเป็นแพ็คพิเศษ อันนี้ก็ไม่มีอะไรละ กิจกรรมใหม่ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะน่าจะมีประมาณนี้เราน่าจะรีวิวไปหมดละต่อไปจะเป็นการรีวิว ตัวละครซาเอลอพอลโลนี่เป็นตัวระดับ UR ตัวสุดท้ายของเฟส2ที่กำลังจะเข้ามานี้ ตัวถัดไปที่เข้ามันอีกประมาณ2สัปดาห์นะอีกประมาณ14วันนะไม่น่าจะใช่วันเสาร์หน้าหรอกมันน่าจะ สลับวันสลับอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะ หรือว่ามันจะเอาเข้ามาถัดไปเลยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตัวละครไซเอลอพอลโลอันนี้เป็นตัว หง ผมชอบลืมว่ามันเป็นหงอะไรวะเขาเรียกว่าหงอะไรวะหงแดงหงไฟหงอะไรสักอย่างนั่นแหละก็นี่แหละมันเป็นตัวละครสายหงนะนี่ ความถนัดความชำนาญจะเป็นสายแท้งนี่โล่เลยแต่ว่าเป็นตัวละครที่ดีนะตีแรงอยู่ มาดูที่ skill กัน skill แรก combo ตุ๊กตาควบคุมสร้างความเสียหายเดี่ยวใส่ศัตรูถ้าติด skill ย่อย จะสร้าง damage เพิ่มเติมใส่เป้าหมายโจมตีเท่ากับ 18% ของ HP ที่สูญเสียไปมีโอกาส 20% ทำให้เป้าหมายโจมตีติดกระหน ถือว่าดีอยู่ตัวนี้การตีปกติอันนี้ถ้าเรายิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงขึ้นนี่สำหรับอันนี้นะแล้วก็มีโอกาสติดกระหน 20% ด้วย ต่อไปจะเป็น skill ulti ฉีดของเหลวสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็ทำให้ติดพิษ เป้าหมายโจมตีมีผล DoT แต่ละชั้นจะเพิ่ม damage จะเพิ่ม การได้รับ damage ของตัวนั้น 2% สูงสุด 12% ต่อเนื่อง1รอบหลังปลุกตื่นอาวุธจะเพิ่ม damage จำนวนมากลบล้าง buff ของฝ่ายศัตรูทั้งหมด 4 อันฟื้นฟู HP เท่ากับ 35% ของ HP ตัวเองที่สูญเสียไป นี่ยิ่งเราเลือดเหลือน้อยแล้วเราใช้ ulti เลือดเราจะเด้งขึ้นเยอะมากแล้วก็ทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นนะตามผล DoT ที่ศัตรูติดผล DoT ก็น่าจะเคยบอกแล้วนะ มีติดพิษมีเลือดไหล มี เผาไหม้หรือเปล่าไม่รู้นะอีกอันนึงจำไม่ได้ ก็จะมีประมาณเนี้ยเอาไว้เล่นคู่กับตัวอื่นได้ ไว้เล่นคู่กับเบียคุยะอะไรพวกนี้นะได้หมดตัวนี้ก็เป็นตัวละครอีกตัวนึงที่ดีอยู่ อีกอย่างตัวมันเป็นสายแท้งอยู่แล้วเนาะมันจะถึก ฮิวได้แล้วก็ทำ damage แรงขึ้นนะถือว่าดีอยู่ตัวนี้ครบเครื่องอยู่ ต่อไป passive 3ดาว เพิ่ม HP 7% สำหรับเลเวลแรกแค่นี้เลย ต่อไป passive 4ดาว แจ้งเตือนติดขัด เมื่อซาเอลอพอลโลตายมีโอกาสทำให้เป้าหมายทุกตัวติดพิษต่อเนื่อง2รอบ เมื่อใกล้ตายครั้งแรกฟื้นฟู HP เอ้ยฟื้นฟู fury 500 แต้ม ฟื้นฟู HP เท่ากับ 60% ของ HP สูงสุดภายใน 2 รอบ อัตราการลด damage เพิ่มขึ้น นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เมื่อตัวมันตาย มันเขียนว่ามีโอกาสทำให้ศัตรูติดพิษแปลว่ามันก็ มันบอกว่ามี เมื่อไซอพอลโลตาย มีโอกาสทำให้เป้าหมายติดพิษ ก็แปลว่ามันก็มีโอกาสที่ไม่ติดเหมือนกันนะ ต่อเนื่อง2รอบ แล้วก็เมื่อตัวมันใกล้ตายครั้งแรก มันไม่ได้เขียนนะว่าใกล้ตายนี่คือเลือดเหลือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ อาจจะ 5% 10% 20% นะ มันไม่ได้เขียนไว้ เมื่อใกล้ตายครั้งแรกจะฟื้นฟู fury 500 แต้ม ฟื้นฟู HP เท่ากับ 60% ของ HP สูงสุด ภายใน 2 รอบ อัตราลด damage เพิ่มขึ้น เมื่อใกล้ตายก็ทำให้ถึกขึ้นนะ แล้วก็ได้เลือดเพิ่มขึ้นด้วย ถือว่าเป็นตัวแท้งครบเครื่องแหละ เดี๋ยวเรามาดูที่นี่ อุปกรณ์ก่อนไซอพอลโลเป็นเอสปาดาลำดับที่ 8 นะนี่เป็นพวกสายเดียวกับมายุรินะ พวกสายใช้สมองนะ เป็นนักวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยต่อไปเป็นสัมพันธ์ของตัวมันเองนี่ สัมพันธ์ของมันจะมีอันแรกจะเป็นมายุริมีเนมเพิ่ม HP 15% อันต่อไปจะเป็นเหมือนกับเนลกับนอยโทล่าเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยใครจะเล่นเนลเนี่ยมันก็ต้องเอานอยโทล่าด้วยเอาซาเอลอพอลโลด้วยนะ มันจะได้ HP นะงั้นเนลคุณจะตัวบางขึ้น ตัวบางลง เพราะฉะนั้นแล้วยังไงมันก็ต้องมีทุกตัวอยู่แล้วนะสำหรับใครที่จะเล่นแบบเล่นเนล เป็นหลักอัพหลายๆดาวอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้ก็ควรติดไว้สัก2ดาวก็ยังดีนะ อย่างน้อยเอามาลิงก์สัมพันธ์ ต่อไปก็จะมีอิชิดะกับมี ไอ้นี่มันชื่ออะไรนะ เลนจิ มีอิชิดะกับเลนจินะก็จะเพิ่ม Attack 15% ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองดู skill กันนะตัวนี้เซิร์ฟนอกก็ยังเห็นคนใช้นะตัวนี้เห็นใช้เยอะกว่านอยทอร่า คนใช้เยอะกว่านอยทอร่า อาจจะเพราะว่ามันเป็นสายมังกรเหมือนกันไอ้สายมังกรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไปเล่นอิจิโกะไปเล่นตัวอื่นนะนอยทอร่ามันเลย drop ส่วนสายของซาเอลเนี่ยก็จะมีหลักๆเนี่ย มีเนลมีซาเอล มันเลยเล่นได้นะ เนี่ย มาเดี๋ยวดูที่ skill ก่อน มา ตัวละครไอ้พวกนี้มันรู้สึกจะตัวสูงกันยังเลย อันนี้ตีปกตินะ ไม่ได้ติด skill ย่อยนะ มากินเข้าไป แล้วก็ถุยเข้ามาคืน เขาเรียกอะไรนะ ตัวละครมันก็ดูเท่ดีอยู่นะ ดูสวยอยู่ สูงด้วย นอยโทล่านี่สูงปี๊ดเลยแหละ สูงเพราะอาวุธด้วยแหละ อีกอย่างในการ์ตูนมันก็ตัวสูงอยู่แล้วเนาะ มา เดี๋ยวมาดูที่ skill แรกนะ ฉีดของเหลว สร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมด ปาบ ปุ๊บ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  ติดพิษ แล้วก็มี def ลดด้วยนะ ตี งับเข้าไป แล้วก็บ้วนออกมา ยังไม่เห็น skill ย่อยเลย ตีเข้าไป ยิงยิงยิงเข้ามา ติดไหม ไม่ติด skill ย่อยเลย เดี๋ยวเราเอารอบใหม่แล้วกันนะ พับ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  ติดพิษทุกตัวด้วย จิ๋งอยู่นะ ไว้เล่นกับพวกทีมสถานะ DoT เนี่ย เป็นทีมสถานะตัวหนึ่งแหละ เอ้ย skill ย่อยไม่ติดเลยอะ คืออะไรเนี่ย ตีเข้าไป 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 ตีเข้าไปอีก จิ้มเข้าไป มา skill ย่อยต้องมาบ้างแล้วแหละ โอเค skill ย่อยมาละ พับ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  อันนี้ ulti ไว้ก่อน มา skill ย่อย รูปแบบเปลี่ยนไหม ไอ้ skill ตีปกติยังดูเท่กว่าอีก <laughs> อันนี้ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ ครับ skill ที่แบบงับเข้าไปอ่ะ ตีปกติแบบไม่ติด skill ย่อยดูเท่กว่านะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกัน มา พับพับพับ ไม่เท่เลยสักนิด <laughs> นะ ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับการรีวิวเป็นไซออพอลโลนะ เดี๋ยวเราจะไป หาทำอย่างอื่นดู ไม่รู้นะว่ามีอะไรทำบ้างช่วงนี้ ครับ อ้าว กดไม่ออกอีก เอาลองใหม่ซะงั้นกู เอาใหม่ เอาใหม่ มา ปั๊บปั๊บ อันนี้ก็นี่กิจกรรมนี้ก็ใกล้มาละอีก2วัน 2วันเราก็จะได้ไปต่ออีก น่าจะสัก อันนี้มันเป็น10ด่าน น่าจะไปต่ออีกสัก10ด่านนะ อย่างที่เขาบอกเดี๋ยวเรามาลองอันนี้ดูถ้าเขาบอกว่าถ้า20ด่านแล้วมันจะได้ของรางวัลนะ เดี๋ยวเราต้องมาลองดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่า ส่วนอันดับนี้เราก็อยู่อันดับ6นะ 30 กุญแจ เรียบร้อย ปึ๊บอีก2วัน ปั๊บปั๊บ หอคอย หอคอยนี่ก็ติดไอ้ด่านนะเนี่ย คือแบบ ตีแรงชิปเป้งนะ แล้วก็ตี2ตัวนะ ตัวผมส่วนใหญ่มันยืนไม่ไหวนะ ก็เลยยังไม่ได้ไปต่อ ส่วนอันนี้ก็เราก็มาติดชั้นนี้อยู่ อันนี้ก็ตีส่วนมากมันเหลือแค่2ตัวนะ ก็ไม่ตายสักที เดี๋ยวเปิดอันนี้ให้ดูอีก อันนี้ด่านอะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่ยามี่3ตัวกันแนวนี้ค่อนข้างง่ายนะ เดี๋ยวจะมาเปิดแนวทางให้ดูอีกรอบหนึ่งนะสำหรับ 430 เผื่อใครที่แบบยังไม่ได้ดูนะ ว่าเราใช้ตัวอะไรไปบ้างในการผ่านด่านนี้ 430 อันนี้เป็นทริคของต่างชาตินะ แต่ผมเอามาจากในกลุ่มอีกทีหนึ่ง ในกลุ่มเขาก็ไปเอามาจากของต่างชาติอีกทีหนึ่ง ก็คือการเอา โอไมดะยืนด้วยข้างหน้า1ตัว เขาเรียกอะไรนะ คอมเนี่ยเราใช้แค่5ตัวละครนะ ก็คือมีไอโอไมดะเอามายืนให้แถวหน้าเรา เมื่อตัวมันอยู่ในสนามอะแถวหน้าเราจะได้อัตราบล็อกเพิ่มขึ้น แล้วตัว main หลักของเราเลยก็คือโยรุอิจิ โยรุอิจิอัตราบล็อกของผมนะ ถ้าเลือดเต็มหลอดนะ อัตราบล็อกเกิน 50% มันเลยทำให้รับ damage ได้ดีเนี่ย ถ้าดูดีๆนี่คือมันบล็อกทุกดอกนะสำหรับเซตแรก ถ้าบางทีหลุดบล็อกแค่ครั้ง2ครั้งอ่ะก็คือแพ้เลย กดรีได้เลย แต่อันนี้ก็คือแบบ บล็อกโหดมาก เราใส่เป็นโซแบบถ้าเลือดเหลือเยอะกว่า 40% จะเพิ่มอัตราบล็อกนะ แต่อันนี้มันก็น่าจะเกือบต่ำกว่า 40 แล้วแหละ อีกอย่างคือตัว damage เราต้องถึงด้วยนะ มันถึงจะได้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือป้าเลสึ ป้าเลสึเอาไว้แถวเดียวกับโยรุอิจิอะ เมื่อป้าเลสึตายแถวหลังเราจะได้ damage กับอัตราลด damage แล้วก็ใส่เป็น soul ของกันจูทำให้แนวหลังคู่ต่อสู้ตีเบาลงนะ แล้วก็เราก็มาลุ้น ใช้ดวงทั้งหมดของเราไปกับการให้โยรุอิจิแทงกันได้นานที่สุดนะ อันนี้ผมก็ตีหลายรอบเหมือนกันแหละกว่าจะผ่านนะ ปั้นโยรุจิประมาณ 3-4 วันเหมือนกัน กว่าจะได้ประมาณเนี้ย ก็คือใช้พลังงาน ปั้นโยรุจิ ใช้ไอหินสีม่วงอะอัพของให้โยรุจิ แล้วก็ ใช้พวกไอเนี้ยที่เป็น โซอะนะแต้มโซแล้วก็มาอัพให้กับโยรุจิให้หมด กว่าจะผ่านก็ยากเหมือนกัน แล้วตอนนี้เราก็มาติดด่านที่แบบ 420 เอ้ย 448อะ อย่างที่เห็นไปเลย คือแบบแม่งตีโคตรแรงเลยไอ้พวกนั้น <laughs> ตีแรงมาก หลังจากด่านนี้ไปอะ 431 ไปจนถึงข้างบนอะ มอนมันจะถึกแบบถึกขึ้นเห็นได้ชัดเลย ตีตายยากมาก นะฮะ นี่ก็น่าจะผ่านไปละ ข้ามไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิวกิจกรรมใหม่บวกกับไซโออพอลโลวันนี้นะครับผม ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดๆไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูในคลิปเก่าๆได้เลยผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม